ขณะนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าศูนย์จัดส่งตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกในราคามูลนิธิทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้นะครับน้องเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็กำลังเตรียมส่งตู้พระไตรปิฎกนะครับไปยังที่หมายปลายทางนะ อันนี้คือบรรยากาศของ ด้านหน้าของศูนย์หนังสือไตรลักษณ์นะครับ ซึ่งเป็นศูนย์ที่จำหน่ายตู้พระไตรปิฎกแล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกในราคามูลนิธิทั่วประเทศนะครับแล้วก็ยังเป็นศูนย์จำหน่ายพระพุทธรูปด้วยนะครับบรรยากาศของทางศูนย์นะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นนะครับแล้วก็มีขนาดใหญ่เลยนะครับผมนอกเหนือจากที่จะเป็นศูนย์ที่จำหน่ายตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยก็ยังเป็นศูนย์จำหน่ายของตกแต่งห้องพระนะครับหนังสือธรรมะเชิงวิชาการนะครับผม ในส่วนของตู้พระไตรปิฎกนะครับก็จะมีตั้งแต่ตู้พระไตรปิฎกไม้สักนะครับตู้พระไตรปิฎกไม้เบญจพรรณลงรักปิดทองนะครับของตกแต่งห้องพระโต๊ะหมู่บูชาพระนะครับแล้วก็แจกันนะครับที่เป็นของตกแต่งห้องพระทั้งหมดเลยนะครับผมและนี่ก็คือชุดหนังสือพระไตรปิฎกฉบับมหามงกุฎราชวิทยาลัยนะ91เล่มนะครับซึ่งเดี๋ยวเขาจะต้องส่งขึ้นบริษัทขนส่งนะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเคสเหมารถไปยังที่หมายปลายทางโดยตรงเลยนะครับผม หนังสือพระไตรปิฎก91เล่มของมหามงกุฎราชวิทยาลัยเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมดอยู่6กล่องด้วยกันนะครับราคามูลนิธิของมหามงกุฎเนี่ยก็คือ 25,000 บาทนะครับอันนี้เป็นเฉพาะราคาของหนังสือนะ ซึ่งนอกเหนือจากงานตู้และหนังสือพระไตรปิฎกแล้วนะครับผมทั้งศูนย์เนี่ยก็ยังเป็นศูนย์จำหน่ายพระพุทธรูปนะครับซึ่งเป็นงานพระพุทธรูปที่แกะสลักโดยช่าง10หมู่กรมศิลปากรนะครับแล้วก็ช่างผู้ชำนาญการอีกหลายๆท่านเลยนะครับผม ท่านจะเห็นได้ว่าของตกแต่งห้องพระแล้วก็พระพุทธรูปของทางศูนย์เนี่ยมีจำนวนเยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้คือโซนด้านหน้าอย่างเดียวเลยนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมพระพุทธรูปนะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะครับ งานพระพุทธรูปเนี่ยก็จะมีตั้งแต่งานหล่อนะครับจนถึงงานแกะสลักเลยนะครับเป็นงานแกะสลักหินอ่อนหรือว่างานหล่อก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นพระพุทธรูปจากช่าง10หมู่กรมศิลปากรนะราคาไม่แพงด้วยนะครับของทางศูนย์นะ ส่วนเรื่องการจัดส่งตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกของทางศูนย์เนี่ยเจ้าหน้าที่ของทางศูนย์นะครับก็จะส่งขึ้นบริษัทขนส่งหรือว่าเหมารถไปเนี่ยส่งไปที่หมายปลายทางทุกวันเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
เมื่อกี้แบนจะจับอะไรลุงหญิงอะ
สำหรับท่านที่สั่งตู้แล้วก็หนังสือพระไตรปิฎกหรือว่าของตกแต่งห้องพระจากทางศูนย์เนี่ยก็เชื่อได้เลยครับว่าถึงเร็วแน่นอนนะครับบางท่านเนี่ยก็คือสั่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงเลยนะครับอย่างช้าสุดเนี่ยก็คือไม่เกิน3วันนะสำหรับเคสที่ส่งขึ้นบริษัทขนส่งแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่เหมารถไปเนี่ยก็คือส่งวันนี้นะครับพรุ่งนี้ถึงที่หมายปลายทางแล้วนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับทางศูนย์นะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ด้วยตนเองได้เลยนะครับเพราะว่าที่ศูนย์เนี่ยก็จะเปิดบริการทุกวันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับอยู่ไกลนะครับก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ได้ก่อนนะครับที่ www.ตู้พระไตรปิฎก.com นะพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยครับว่าตู้พระไตรปิฎก .com นะครับหรือสามารถโทรได้ที่เบอร์ 0864618505 นะครับ LINE แอดนะครับ @TRILAKBOOKS เติม S นะครับผมสามารถติดต่อพี่ชนทิชาได้เลยนะครับสวัสดีครับ